หุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมวันนี้เลยนะครับ วันนี้เลือกหุ้นพี่ปุ๋ยมาเลยคือ JWD นะครับ ก่อนหน้านี้ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นไปเกินเป้าเลย แล้วก็
ค่ะ
มีจังหวะพักตัวลงมา เอ่อ ทำให้ upside มันกว้างอีกทีนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยเลือกหยิบมาเป็นหุ้นเด่นอีกครั้งนึงนะ จริงๆตัวนี้ไม่ได้เลือกมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ JWD ที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นแรงเนี่ย เอ่อ เข้าใจว่าก่อนหน้านู้นหลายๆปีเนี่ย JWD เป็นคนที่ คือบทจะมาก็มา แล้วบทหมายถึงราคาหุ้นนะคะ บทจะเงียบก็เงียบ ความ เอ่อ turnover แต่ละวันไม่ค่อยได้สม่ำเสมอ แต่จริงๆ เอ่อ ธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยเรารู้ว่ามันเป็น backbone ที่สำคัญของประเทศอยู่แล้วในการขนส่ง ค้าส่ง ค้าปลีก อีคอมเมิร์ซ ต่างๆ นานานะคะ แต่พอระยะหลังๆเนี่ยเริ่มมี เอ่อ ตัว daily turnover ต่อวันเนี่ยค่อยมีความสม่ำเสมอ ตอนนี้นอกเหนือจาก เอ่อ รายย่อยพวกเราเล่นกันเองเนี่ย สถาบันทั้งในและต่างประเทศก็เลยมีความสนใจในหุ้น JWD เยอะขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาสะท้อนพื้นฐานที่ควรจะเป็นจริงๆ ส่วนกำไรเนี่ยเขาไปตกหลุมอากาศตอนไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบ ที่มีการล็อกดาวน์ตอนนั้นเกิด เอ่อ โควิดกันใหม่ๆ อันนี้สายพันธุ์แรกเลย ค่ายรถยนต์ปิดตัวกันไปเยอะมากนะคะ เขาก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งชิ้นส่วนรถยนต์ รับฝากรถยนต์ คลังสินค้าที่รับฝากรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้กับกำไรก็ตกหลุมอากาศไปในช่วงนั้น แต่หลังจากนั้นค่ายรถยนต์พยายามเปิดกันมาเป็นปกติ ในขณะที่ JWD ในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยซื้อหลายดีลมากเลยค่ะ มีการไปร่วมมือกับท่าเรือแหลมฉบังที่เขาเป็นคน operate ท่าเรือตรงแหลมฉบังน้ำลึกนะคะ ซึ่งก็เป็นท่าเรือที่มี traffic เยอะที่สุดในเมืองไทย อันเนี้ยจะเข้ามาในเดือน สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนนี้ที่จะทำให้กำไรในไตรมาสสี่ดี ย้อนไปตอนต้นปีมีความร่วมมือกับ Origin เดี๋ยวปีนี้จะเริ่มเห็นรายได้บาทแรกแล้วนะคะ แล้วก็มีการซื้อ วี เอ็น เอส Transport ที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งอะค่ะ มีหัวลากหางลากนะคะ อันนี้เป็นทางบกก็ซื้อเข้ามาตอนประมาณสัก
ครับ
เอ่อ ต้นต้นปีประมาณปลายไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้ว แล้วก็เลยทำให้รายได้เนี่ยกระจายตัวออกไปจาก จากที่มีส่วนของรถยนต์เนี่ยอยู่พอสมควร ตอนนี้ก็กระจายตัวออกไปอีก ก็เลยทำให้ทั้งรายได้กำไรเนี่ยพัฒนาการดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ถ้าไปดูในชาร์ตถัดไปเนี่ยจะเห็นว่าในไตรมาสสามเขาทำไปดูฝั่งขวาเลยแล้วกันนะคะ กำไรเนี่ยปี๊ดขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ยต้องบอกว่ามาจากทั้งพลังของตัวเอง แล้วก็ตัวบริษัทที่เขาเข้าไปลงทุนคือที่เวียดนาม เวียดนาม ทรานซิเม็กเนี่ยปกติก็กำไรแบบ สิบ กว่าไม่ถึง ยี่สิบ ล้านต่อไตรมาส ในไตรมาสสามทำได้ดีมากเลยขึ้นมาช่วยแบบจนทำให้กำไร เอ่อ ทั้งสองแรงผลึกเนี่ย ผลึกเนี่ยทำให้กำไรของ JWD ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ พี่ก็เลยคิดว่าในไตรมาสสี่อ่ะยังเป็น High Season นะคะ แล้วก็ยังเป็นอะไรที่ดี แต่เพียงแต่ว่าไตรมาสสามน่าจะสูงแบบสูงเพราะลูกๆอะค่ะ น่าจะสูงไปนิดนึง ถ้าเทียบ Q on Q อาจจะหย่อนหย่อน แต่ลองไปดู Year on Year สิคะ ไตรมาสสี่ของปี สองพันยี่สิบ นี่คือเทียบกันไม่ได้เลย โตขึ้นมาหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ มากนะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้าในปีนี้ค่ะ แนวโน้มกำไรก็ยังดีต่อตรงที่ว่าโตจากออร์แกนิกของตัวเอง ลูกค้าเดิมเติบโตตามลูกค้า inorganic ก็คือประมาณ ห้า ดีลที่เขาซื้อมาในปีที่แล้วเนี่ย ก็จะ contribute เต็มปีในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัว JWD ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วเขายังไม่ได้หยุดซื้อกิจการแค่นี้นะ ก็ยังมีคุยคุยกับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวโลจิสติกอะค่ะ แล้วก็ไตรมาสสี่นี้ถ้ามันมีการ delay นะคะ ไตรมาสสี่ของปีนี้ก็จะ spin off ตัวที่ทำ เอ่อ transport JWD Transport อะเข้าตลาด ไอ พี โอ อีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับผมก็ราคาเป้าหมายของ JWD เนี่ยเรายังคงไว้ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับยังไม่ได้มีการปรับอะไรแต่ว่ามีติ่งไว้ว่าประมาณการที่เราคาดปีนี้โต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะมี upside นะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคือเขาก็ซื้อกิจการเก่ง แล้วที่เก่งที่ชอบก็คือว่าซื้อเร็วแล้วก็ตัดสินใจเร็วตรงที่ว่าถ้ามันผิดทาง คือไม่ยื้อนานนะ ถ้าผิดทางปุ๊บก็พร้อมจะขายก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่า ยี่สิบสาม บาทนี่เรายังไม่ได้รวมกิจการใหม่ๆที่ตอนนี้ก็เจรจาอยู่บนโต๊ะเยอะ แต่ว่าเป็น เป็นขั้นของการศึกษายังไม่ได้มีอะไรที่ solid นะคะ
ครับผมส่วนแนวรับนะครับแนวหลักเลยนะมองโซนประมาณแถวๆ ยี่สิบจุดห้า บวกลบนะครับถ้าย่อลงมาตรงนั้นก็ strong buy เลยนะฮะสำหรับตัว JWD นะครับวันนี้ฝากเอาไว้หุ้นเด่นของเราราคาเป้าหมาย ยี่สิบสาม บาทนะครับ